เนทเอวาคบกันด้วยใจไม่ใช่เพราะเรื่องเงินหรือแค่ทำคอนเทนต์ ใครที่ว่าเนทคบเอวาเพราะเงินฟังที่เอวาพูดเอาไว้นะ
แฟนในอดีตของหนู ไม่มีใครที่ support หนูเรื่องเงินได้เลย
ค่ะ
ดูหนังหนูก็ต้องจ่ายเงินกินข้าวหนูก็ต้องเลี้ยงแต่หนูก็มองว่าแบบไม่เป็นไรเพราะเรามีเยอะกว่าเขาแต่พี่เนทคือผู้ชายคนแรกที่แบบ จ่ายค่าอาหารให้ซื้อของให้โดยที่บางทีเราก็ไม่ได้ขอค่ะความรักความจริงใจแล้วการที่เราสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่ด้วยกัน
สิ่งที่พวกเขาทำให้เห็นพิสูจน์แล้วว่ารักครั้งนี้เต็มไปด้วยความจริงใจและเข้าใจกัน
ไม่ว่าก็อยากขอบคุณพี่เนทมากๆพี่เนททำให้ชีวิตหนูดีขึ้นทุกเรื่องเหมือนกันหนูมีความสุขมากๆคือพี่เนทจะบอกหนูตลอดว่าหนูดีพอในทุกวัน
ซึ่งจริงๆแล้วเนทรวยมากมีคฤหาสน์ที่อเมริกาและเพิ่งซื้อบ้านใหม่มูลค่ากว่า 40 ล้านบาทที่เมืองไทย
นี่คือบ้านของพ่อผมนะครับ ทุกคนอยากจะรู้มันเท่าไหร่ บ้านนี้ประมาณ 50-60 ล้านบาทนะครับ
เนทเป็นลูกคนรวยและยังเป็นคนรวยที่หาเงินเก่ง แถมยังประหยัดมากๆอีกด้วย เห็นแบบนี้บทจะเปย์ก็เปย์ไม่อั้นเหมือนกัน พาเอวาและทีมงานไปเที่ยวอังกฤษหมดเป็นล้าน
นี่เรามาถึงอังกฤษแล้ว
ชอบคำพูดที่เนทบอกว่าเกาะพี่ไปเลย ฟังแล้วมันดูลึกซึ้ง เอาใจใส่เต็มไปด้วยความอยากจะดูแลแฟนสาวจริงๆ
น่าจะมีบ้านที่ต่างประเทศด้วยอ่ะที่อเมริกา
หนูไม่มีเงินนะไม่มีปัญญาซื้อ
ทำไมเกาะพี่ไปเลย
<laughs>
บ้า
เขารวยนะทุกคนแต่เขา
บ้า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 
งกเขาประหยัดมาก
พอ
แม้ลุคของเนทจะดูทะเลนแต่ตัวจริงเขาเป็นสุภาพบุรุษและให้เกียรติเอวามากๆ เนทแทบไม่ปล่อยให้เอวาเป็นเจ้ามือเลยสักครั้งเลี้ยงตลอด จนเอวาอยากตอบแทนบ้าง ซึ่งเนทก็บอกว่าไม่ต้องตอบแทนก็ได้
โอ้โห แฟนไซเปย์ครับ
หนูบ่อยแล้วหนูก็อยากตอบแทนบ้างไง
ไม่ตอบแทนได้แต่ไม่ต้องแพงๆก็ได้อยู่ด้วยกันก็พอ
ก็เดี๋ยว
อย่างตอนที่เอวาบอกว่าอยากเล่นของเล่นในงานวัด พี่เนทก็จัดเต็มยกสวนสนุกงานวัดมาให้ถึงบ้านเลย
แล้วเอวาพูดมาตลอดว่าเขาอยากเล่นป้านลมเขาอยากไปงานวัดเพราะเขาไม่เคยไปในชีวิตก็เลย
เคยบอกพี่เนทว่าเอยอยากมีประสบการณ์แบบนี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้
ใช่ เขาไม่เคยเล่นในชีวิตเราก็เลยมองว่าเอาอันนี้มาจัดเป็นเซอร์ไพรส์ให้เขา
เหมือนกัน
เท่านั้นยังไม่พอเนทยังเนรมิตโกดังให้กลายเป็นบ้านลูกโป่งพร้อมโอมากาเสะให้เอวาแบบส่วนตัวสร้างโมเมนต์ดีๆให้แก่กัน
คุณนู้นที่เข้ามาในชีวิตของพี่ก็
Love you ขอบคุณพี่เนทด้วยวันนี้เป็นวาเลนไทน์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหนูเลย
โอเค
นอกจากความรักของคนสองคนจะไปได้ดีแล้ว ครอบครัวของเอวาและเนทก็ยังเข้ากันได้ดีไม่แพ้กัน โมเมนต์ทานข้าวพร้อมหน้าคืออบอุ่นหัวใจ อาม่าอากงของเอวาดูเอ็นดูเนทไม่น้อย อาม่าน่ารักมากถามถึงเรื่องแต่งงานด้วยทำเอาเนทเขินหน้าแดงไปหมดว้าวุ่นเลยทีนี้
เขาก็อายุ25 ปีครับ
เขา25แล้วเธออะ
ผมอายุ29ครับ
อ๋อ
ประมาณ4 ปีครึ่งครับ
ก็แต่งงานได้แล้ว
อ๋อได้ครับ
คิดว่าจะแต่งงานด้วยกันไหม
ก็ถ้าทุกอย่างไปต่อด้วยดีก็มีความเป็นไปได้ครับ
ก็ดีอายุมากเราแต่งเถอะ
อ่า
ขณะที่คุณพ่อของเอวาและเนทก็คุยกันถูกคอ เรียกได้ว่าครอบครัวแฟนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทั้งสองไม่ได้คบกันเล่นๆ แต่เนทนั้นวางแผนถึงการแต่งงานแล้ว เขาพร้อมที่จะขอเอวาแต่งงานเสมอรอแค่เอวา say yes เท่านั้น ซึ่งเอวาก็บอกว่าอีกประมาณ 2 ปี ถ้าคุณแม่โอเคเอวาก็พร้อมแต่ง ดูจากปฏิกิริยาของคุณแม่แล้วไม่ติดเขยฝรั่งคนนี้แน่นอนค่ะ
มะระอันที่พี่เนทเห็นอยู่ในไหนที่เห็นน่ะ
อยู่ในที่มันคล้ายๆสุกี้ที่มันเป็นน้ำแบบเผ็ดๆใช่ไหมครับ
สุกี้ไม่ใส่มะระ
<laughs>